กลับมาที่บ้านเราวันนี้วันอังคารสีชมพูนะคะไปติดตามการประชุมครม.ผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะคะนอกจากเรื่องของ PM 2.5 ก็มีเรื่องประเด็นการแก้ปัญหาให้กับเครือข่ายจนะรักถิ่นนะคะไปติดตามจากคุณสรทันเหมพิพัฒน์เชิญค่ะ
คณะรัฐมนตรีหารือการรับมือปัญหาฝุ่น PM 2.5 ครับพร้อมย้ำว่าความร่วมมือของประชาชนนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการลดปัญหาและมีความคืบหน้าในเรื่องของสัดส่วนคณะรัฐมนตรีในการหาบุคคลนั่งคณะกรรมการสมานฉันท์ด้วยครับ อากาศที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ครับไม่ค่อยแจ่มใสนะครับ เจ้าหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลสื่อมวลชนหลายคนบ่นหายใจไม่ค่อยสะดวกเป็นผลมาจากปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนหรือ PM 2.5 ซึ่งจากเว็บไซต์ Air 4 Thai พบว่าปริมาณฝุ่น PM 2.5 บริเวณทำเนียบรัฐบาลอยู่ในระดับสีส้มหรือระดับที่ฝุ่นเริ่มมีผลต่อสุขภาพและในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้คาดว่าจะมีการหารือเรื่องมาตรการบรรเทาผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 ด้านนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าหากย้อนไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 มีปริมาณน้อยมากส่วนหนึ่งเป็นเพราะมาตรการล็อกดาวน์ทำให้การจราจรเบาบางลงแต่ในปัจจุบันการจราจรกลับมาหนาแน่นเช่นเดิมบวกกับสภาพอากาศปิดทำให้ปริมาณฝุ่นมากขึ้นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนแต่มาตรการต่างๆที่รัฐดำเนินการประชาชนจะได้รับผลกระทบตามไปด้วยจึงต้องมาหารือกันว่ามาตรการที่ออกมาประชาชนรับได้หรือไม่ไปฟังเสียงของนายวราวุฒิครับ
ต้องขออนุญาตเรียนว่าปัญหาเรื่อง PM 2.5 และปัญหาเรื่องคุณภาพอากาศนั้น ท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองนายกรัฐมนตรีนั้นท่านให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เราได้มีมาตรการต่างๆออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประสานงานกับกระทรวงเกษตรนะครับเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการการเผา ซึ่งในขณะนี้ทางกรมควบคุมมลพิษนั้นได้ติดต่อนะครับกับทางกระทรวงเกษตร แล้วก็ขอให้ในเขตปริมณฑลนั้นนะครับยุติการเผาในช่วง 3 วันนี้ เพราะว่าสภาพอากาศนั้นไม่เอื้ออำนวย นอกจากนั้นยังได้มีการประสานงานกับกรมทางกระทรวงคมนาคมนะครับในการกวดขันการตรวจสอบรถที่มีการผลิตไอเสียเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนด ปัญหาเรื่อง PM 2.5 นั้นผมได้พูดตั้งแต่ตอนต้นปีนะครับว่าเป็นปริมาณที่เราผลิตอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มีการลดลงเลยนะครับแต่ว่าสภาพที่จะมี หมอกควันหรือว่าฝุ่นควันสะสมนั้น ส่วนหนึ่งมาจากสภาพอากาศที่เกิดขึ้น
และนอกจากการแก้ไขปัญหาฝุ่นแล้วคณะรัฐมนตรีจะรับทราบโครงการของขวัญปีใหม่จากกระทรวงต่างๆอาทิกระทรวงแรงงานเตรียมเสนอของขวัญปีใหม่แก่ผู้ประกันตนโดยขอขยายเวลาลดจ่ายสมทบประกันสังคมเหลือฝ่ายละ 3% 3 เดือนวงเงิน 21,000 ล้านบาท พร้อมเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรให้กับแรงงานในระบบประกันสังคมอีก200 บาทต่อเดือนจาก600 บาทต่อเดือนเป็น800 บาทต่อเดือนครับ กระทรวงคมนาคมเตรียมเสนอรายงานความคืบหน้าโครงการของขวัญปีใหม่ 2564 ให้ประชาชนอาทิฟรีมอเตอร์เวย์ทางด่วนรวม 6 วันช่วงปีใหม่ขสมก.จัดรถบริการประชาชนเพื่อสวดมนต์ข้ามปีในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ถึง 1 มกราคม 2564 ที่สนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองภูเก็ตซึ่งจอดรถฟรีตั้งแต่ 29 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 เป็นต้นด้านกระทรวงพาณิชย์จัดมหกรรมลดสินค้าช่วยประชาชนครั้งที่ 8 ระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 31 มกราคม 2564 โดยลดราคาสินค้าและภาคบริการมากสุด80%นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีเตรียมรับทราบผลการหารือระหว่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับกลุ่มจนะรักถิ่นที่ชุมนุมข้างทำเนียบรัฐบาลคัดค้านโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะเมื่อวานนี้โดยเบื้องต้นมีข้อตกลงให้ชะลอโครงการไว้ก่อนและตั้งคณะอนุกรรมการที่มีตัวแทนภาคประชาชนนักวิชาการและหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องหารือร่วมกันทั้งนี้กลุ่มจนะรักถิ่นยังคงปักหลักข้างทำเนียบรัฐบาลฝั่งถนนพระราม 5 เพื่อรอติดตามผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในเรื่องดังกล่าวขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ากรณีโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะนั้นจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นเพื่อศึกษาสร้างการรับรู้ให้ประชาชนว่าประโยชน์แก่ประชาชนมีอะไรบ้างรวมทั้งการบรรเทาผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมไปฟังเสียงของพลเอกประวิตรครับ
ก็เดี๋ยวเราตั้งคณะทำงานขึ้นนะหรือศึกษาแล้วก็สร้างการรับรู้ให้ประชาชนนะว่าเราทำอะไรไปบ้าง แล้วประโยชน์เนี่ยมันก็ได้จากประชาชนโดยตรงนะ
ที่มีความเห็นทางการเมืองความคืบหน้าคณะกรรมการสมานฉันท์หลังมีรายงานข่าวนายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายสุพรอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์สัดส่วนคณะรัฐมนตรีโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ากรรมการสมานฉันท์ในสัดส่วนคณะรัฐมนตรีต้องรอเข้าคณะรัฐมนตรีก่อนและแม้ทั้งสองคนตามที่มีรายงานข่าวจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมจะมาทำหน้าที่ดังกล่าวนั้นก็ควรที่จะให้เวลาได้ทำงานก่อน ส่วนกรณีฝ่ายค้านเตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีกรณีบ้านพักข้าราชการทหารว่าเป็นเรื่องที่จบไปแล้วและการดำเนินการเป็นไปตามระเบียบ ส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่ฝ่ายค้านเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจว่ายังไม่ทราบประเด็นที่ฝ่ายค้านจะอภิปรายแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็พร้อมที่จะชี้แจง ด้านนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีมีชื่อนายธนกรและนายสุพรเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์สัดส่วนคณะรัฐมนตรีแต่ไม่มีชื่อนายเทิดพงษ์ชัยนันท์กรรมการที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ว่านายเทิดพงษ์เป็นบุคคลที่มีความเหมาะสมและพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้รับการประสานจากนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีขอให้เสนอชื่อบุคคลเข้าเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์สัดส่วนรัฐบาลซึ่งมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ด้านนายธนกรกล่าวว่ายังไม่ได้รับการติดต่อให้เป็นกรรมการสมานฉันท์ในสัดส่วนคณะรัฐมนตรีตามรายงานข่าวแต่พร้อมเข้ามาทำหน้าที่เพราะบุคคล ขออภัยครับเพราะโดยบุคลิกส่วนตัวแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการตอบโต้ในประเด็นการเมืองแต่ก็มีความประนีประนอมและมีความใกล้ชิดสามารถพูดคุยกับสสฝ่ายค้านหลายคนได้ ไปกันที่ภารกิจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมประชาสัมพันธ์การจัดงาน OTOP City 2020 ภายใต้แนวคิดของขวัญปีใหม่ล้ำค่าถูกใจรวมไว้ใน OTOP City 2020 และประชาสัมพันธ์โครงการตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์หรือเปลี่ยนเกษตรกรให้เป็นผู้ค้าออนไลน์มืออาชีพ และบ่ายนี้นายกรัฐมนตรีจะนำคณะรัฐมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมสถานีกลางบางซื่อและทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงไปยังสถานีรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีและกลับมายังสถานีกลางบางซื่อเพื่อตรวจสอบความพร้อมก่อนเปิดให้ประชาชนใช้บริการเต็มรูปแบบในปี 2564 ครับ ขณะนี้นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ยังคงแถลงข่าวอยู่ถึงปัญหาและสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาครับ